แล้วแคล้วฟ้าชายแสงธรรม ตอนนี้นั่งปลำงา แคล้วฟ้าชายแสงธรรม ตอนนี้นั่งปลำงา เรื่องมีมาแล้วของน้องสาวแคล้วสงสัย เรื่องพระขรรค์นั้นเป็นจริง จริงหรือไร มันอยู่ใด เท็จหรือจริง อ๋อ สิ่งสำคัญ เมื่อน้องสาวทั้งสองก็เมื่อมองแล้วพี่คน ร่างสองคนมีกายา เหมือนกับว่าภาพควัน เป็นยักษาเป็นมนุษย์สุดจะรำพัน ร่างติดกันแต่กำเนิด อ๋อ มันจะเกิดอย่างไร อ๋อ เมื่อคิดคิดแล้วก็ท้อ พอปีหน้าต่อการเดินทาง โอ้ แล้วเมื่อคิดคิดก็ท้อต่อการเดินทาง ใส่ป่ากว้างต้องยังยัง ปีหน้าน่าสงสัย เลยมาจวน 3 ปีตอนนี้หรือที่รู้ใจ คิดอย่างไรพูดไม่ออก ไหนพี่ลองช่วยบอกข้อมูล สวัสดีครับพี่ทอง พี่แก้ว พี่โถ เราทั้งสี่คนได้ออกเดินทางจากพระมหานครกาญจนา มาเป็นเวลาหลายวันแล้วครับพี่ ออกเดินทางสืบหาพระขรรค์เล่มนั้น ที่เขาว่ากันว่าสามารถที่จะพาร่างของน้องทั้งสองคนออกจากกันได้ ก็คือพาร่างปาหนันและปันทิพาออกจากกันได้ แต่วันนี้เราเดินทางมาหลายวันแล้วครับพี่ทองครับ ยังไม่เจอพระขรรค์เล่มนั้นเลย ไม่รู้ว่าพระขรรค์เล่มนั้นไปตกอยู่ที่ไหนหรือไปอยู่ที่ใครนะพี่ทองนะ ก่อนอื่นผมนายยอดทองก็กราบทำความเคารพกับฟ้าชายที่เคารพ ว้า ดังครบเลยของไอ้ทองฟ้าผ่า แหลงหรอยนายทองนะ โอ้ มาให้ชัดเจนนะแก กูมานี่ต้องให้ชัดเจน งานเคยงานนี้ งานของบ่าวทอง อ๋อ มึงตายเองก็ไม่คนละทองอะไรแก คิดว่ามึงตายเอง ของดาบตำรวจเอิบ อ่อนสนิท มึงเห็นไหมแก ลูกๆหลานๆ เห็นไหม โทรไปรับหนัง ก็โทรไปเบียก หรือว่าท่านทนายความสุขี อ่อนสนิท มึงเห็นไหมแก เห็นถึงความสำคัญของหนังตะลุง เห็นไหม หนังเข้ามาทำการแสดงรางวัลมากันครักๆ หมด มึงเห็นไหม โอ้ นั่นเหรอ ทีนี้เรามานี่ก็เหมือนกัน เราต้องบายใจ ต้องบายใจ ต้องบายใจ ก่อนอื่นผมสีแก้วก็กราบสวัสดีครับฟ้าชายที่เคารพ สวัสดีนะครับพี่แก้ว ครับ หวัดดีครับ กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะฟ้าชายที่เคารพ สวัสดีนะครับพี่โถ หวัดดีครับฟ้าชาย หวัดดีครับ หวัดดีครับฟ้าชาย แกได้ยินแล้วแหละ ไอ้โถก็แล้ว พอแหลงก็แล้วบ้างอะโย มันบายใจ ไอ้พอแหลงกันเลยโถละกวนจริงว่าบ้านมึงถามแลแกวันก่อน ใช่ ป้าฉิมใช้โถไปซื้อข้าวต้มวันก่อน ใช่ไอ้โถ ป้าฉิมนะใช้กูไปซื้อข้าวต้ม คิดว่าใช้มึงไปซื้อไข่ต้มมันเหล่า ไข่ต้มได้แต่แกต้มมันแล้ว แต่ว่าหมาขบนะ ไอ้แกก็ซ้ำแต่เหมืองหมาขบจริงนะ กูเลยแล้ว แต่จริงไหม ก็เรื่องจริงกันเลย ป้าฉิมต้มไก่หมาขบมาวันก่อน หลบไปแล้วนะว่าป้าฉิม ป้าฉิม ให้รางวัลแล้ว เดี๋ยว 500 ขอบคุณมากครับป้าฉิม อัน แล้วพันพรือก็ไอ้ทองเรื่องไอ้โถ วันก่อนเลยป้าฉิมใช้ไอ้โถไปซื้อข้าวต้มถ้วยหนึ่ง ไม่ต้องใส่ไข่ เรียกว่า มึงถามแลแก ถามไอ้โถ ถามไอ้โถเลย ป้าฉิมใช้ไอ้โถไปซื้อข้าวต้ม บอกว่าไม่ต้องใส่ไข่ว่ะ แต่เดี๋ยวแกมาใส่ไข่เอง ทีนี้ใช้ไอ้โถใส่ไข่ พอซื้อมาแล้วกว่าป้าใช้ไอ้โถใส่ไข่ มึงถามแลแก มันทำพรือ มึงทำพรือไอ้โถ ป้าฉิมใช้มึงใส่ไข่ในข้าวต้ม กูเทข้าวต้มใส่ถ้วยแล้วกูนั่งฉีกขาเอาไข่ลงไปหน่อย แกใช้กูใส่ไข่ล่ะ มันคนละไข่กันแหละโถ แต่ป้าฉิมใช้มึงใส่ไข่ หมายถึงว่าใส่ไข่ไก่ ไอ้โถ ไอ้เบลอ ไม่ใช่ใส่ไข่มึง กูไม่รู้ละว่าใส่ไข่พันพรือล่ะ อันวันก่อนเรียกว่าไปเที่ยวงานกาชาดที่พัทลุง เคยไอ้โถ ไปเที่ยวงานกาชาดที่พัทลุงวันก่อน ไอ้โถนี่ ไปเที่ยวงานกาชาดที่พัทลุง แต่ว่าไปลักปล่อยลูกโป่งก็ มึงปล่อยไซไอ้โถ ไปลักปล่อยลูกโป่งก็ ลูกโป่งก็ไว้ขาย เอ็นดูมันเลยก็ล่ามมาแต่หัวค่ำเนาะ ว้า ก็ล่ามมาแต่หัวค่ำ กูไปกันหลายคนนั่นน่ะ จุ้ยกัน น่ะเจงกันไปกัน งานกาชาดพัทลุง น่ะเจงเลยไปกัน เถ้าแก่ไป ไปถึงกูปล่อยลูกโป่งก็ ไซว่าเอ็นดูมันเลย พุงแฟบแล้ว พอกูปล่อยเหยียดผมนะว่าอยากกินขี้เมฆ เห็นลอยขึ้นวันหมด อยากกินขี้เมฆ คือว่า ลำเรืออย่าปานนั้นโยกว่าปะ มึงก็อย่าว่าแต่เพื่อนไอ้ทอง กูถามแลมึงไหม ฮะ กูถามแลทีไอ้ทอง ว่ามึงไหมที่ว่าเอาปุ๋ยพาไปต้มกินใส่น้ำหวานเรียบร้อย จริงไหมไอ้ทอง ที่เขาว่ามึงเอาปุ๋ยพาไปต้มถึงใส่น้ำหวานกิน เห็นกูนึกว่าสาคูท่อน ว้า เห็ดผมจ้ากูตอนกับปุ๋ยมันเกยกันไอ้ทอง แต่มันหนุกจริงกว่าป้า สนุกจริงๆอะพี่ทอง พี่แก้ว พี่โถเนี่ย ผมมาพบพี่ทอง พี่แก้ว พี่โถแล้วมีความสุขทุกครั้งเลย มีความสุข ใช่ครับพี่ พี่ก็มีความสุขเนาะ เพราะพี่ทั้งสามคนนี่เป็นคนที่สบายใจฮะ ยิ่งได้มาอยู่กับฟ้าชายแสงตำลาวนี่ เราเดินทางมาหลายวันเลยก็จริง แต่ว่ามีความสุข มีความสุข มีความสุขฮะ ใช่ไหมแก้ว มีความสุข มีความสุข แต่ว่ากูไม่มีความสุขแต่ใด ไซที่ไม่มีความสุข ปล่อยเปรตดู ไซ อ๋อ มันตั้งเลยวันก่อนกูไปกับไอ้โถ เย็ดผมไปหลาดวังหิน ไปไหนก็ไปหลาดวังหิน บัดสีคนแก่ตายกว่าปะ บัดสีคนแก่ตาย มึงถามเลย พันพรือไอ้โถ แม่ค้าด่าเลยกู แม่ค้าด่ามึงว่าพรือไอ้โถ แม่ค้าขายไรไม่รู้ ทีนี้กูเดินผ่านไป แม่ค้าว่าไข่เค็มไหมครับพี่ ไข่เค็มไหมครับพี่ พอกูเดินผ่านไปทิ้งแล้ว ไข่เค็มไหมครับพี่ ไข่เค็มไหมครับพี่ แหลงมึง แกประกาศอยู่เลย ไข่เค็มไหมครับพี่ ไข่เค็มไหมครับพี่ ทีนี้พอกูเดินรอบนึงแล้ว แกแหลงแล้ว ไข่เค็มไหมครับพี่ ไข่เค็มไหมครับพี่ ทีนี้มึงว่าพรือ กูเดินเข้าไปเลยทีนี้ มึงเดินเข้าไปเลย กูเดินเข้าไปเลย ว่าไข่พี่ไม่เค็มน้องเพิ่งล้างเลยเดี๋ยวเฉยนี่มันตบหน้ากูเปรี้ย นั่น มึงเลยอยู่ปานนั้นแหละ คือก็ขายไข่เค็มไม่เบลอ ไม่ใช่ถามว่ามึงไข่เค็มไหม แต่กูบอกเลยว่าล้างเดี๋ยวเฉยนี่ หนุกกันไอ้เบลอนี่กว่าป้า หนุกไอ้เรื่องโกเปรตนี่มาแล้ว ตั้งไอ้ทอง ตั้งไอ้โถ ตั้งไอ้ทองนี่ดอนยกกริชวันหนึ่ง 24 ชั่วโมง ยกไป 23 ชั่วโมงแล้ว โอ้ ไม่เกี่ยวกว่าป้า มึงเห็นไหมแก้ว นี่คือกูเห็นไหม นี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมแก้ว เห็นแล้วไหม เห็นแล้วไหม โอ้ เห็นแล้ว อ๋อ ยกกริชโชว์อยู่ปานนั้น เย็ดผมไม่หอนแทงเคย กูไม่หอนเด่นแทงเคย มึงไม่เห็นกูหอนแทงเคยไอ้โถ กูไม่เห็นหอนแทงเคย อ้าว ไอ้โถ มึงดูถูกกูเพื่อน ฮะ มึงถามไอ้แก้วเลยวันก่อนที่งานเลิมที่ตรัง ฮะ ใช่ อะไรกันเลิมที่ตรัง มึงจำได้ไหมแก้ว จำได้ กูไปกันเหรอ กูลากไอ้โถขว้างฟ้าผ่าไปดิ ใช่ อ้าว กูไปยืนแลเอกชัยวันนั้น ฟ้าผ่าไปดิ ยืนแลเอกชัย ยืนแลเอกชัย ยืนในขณะที่กูยืนแลเอกชัย ฟ้าผ่าไอ้โถสูบยาเป่าพุงกู ไหวเปล่า เย็ดผมสูบยากี่ปีแล้วมึงอะวะ 25 ปี ว่าหยุดได้แล้วมึงกันว่าป้อย สูบไปเป่าพุงเพื่อน เย็ดผมกูลากออกมานาน กูแทง ชึก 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 จัก เต็ก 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 แล้วตำรวจนะว่าเลยไหม ว่าไรพรือหมานี่มันแทง อ้าว โอ้เว้ย แก้วไปกันแล้วนะคืนนั้นนะ เจ็ดผมไม่ยกกันเร็วไป หนุกจริงอะ ไอ้ทองว่าป้าจะไม่ใช่มัน พ่อมันไม่ใช่ตาย ไซอะที่พ่อมันได้ตาย พ่อไอ้ทอง อ๋อ ก็พาไปยิงเลย ไซก็ว่าไอ้ทอง คือพันนี้ไอ้แก้ว กูเล่าให้ฟัง ว่าพ่อกูอะนะแก้วนะ พ่อมึง พ่อกูอันแกเยี่ยวไม่ออก แกเจ็บพุง พ่อมึงเยี่ยวไม่ออก พ่อกูแกเยี่ยวไม่ออก แกเจ็บพุง พอแกเจ็บพุง ทีนี้พาไปโรงหมอ พาโรงหมอ พาโรงหมอ พอพาไปโรงหมอ ทีนี้หมอว่า หมอเอ็กซเรย์แล มึงว่าแก้ว เอ็กซเรย์แล หมอเอ็กซเรย์แล ตรวจเม็ดเสร็จเรียบร้อยหมด หมอว่าพรือ หมอว่าพ่อคุณลุงนี่เป็นนิ่วในไต เป็นนิ่วในไต เป็นนิ่วในไต ทีนี้กูว่าวิธีการที่ทำให้พ่อผมหายทำพรือ ทีนี้หมอว่าพรือ หมอว่าต้องพาพ่อคุณลุงไปยิงวะ ไปยิง ทีนี้กูถามหมอเลยว่าคุณหมอครับ แล้วค่ายิงกี่บาทได้ หมอว่าพรือ หมอว่า 2 เบอร์หน้า ทีนี้กูหันแลหน้ากับสองคนน้องบ่าวกู ในเป๋ากูยัง 20 ในเป๋ามันยัง 20 เป็น 40 มันไกลกันเลยแหละแกกับ 2 เบอร์หน้านู้ ไกลกันเลย ไกลกันเลย ทีนี้กูไม่เตะทำพรือ มึงทำพรือ กูจัดการพาพ่อหลบมาบ้านเลย พาพ่อหลบมาบ้าน พาพ่อหลบมาบ้าน มึงทำพรือ กูยิงเอง ทำพรือก็ยิงเอง มึงทำพรือ กูยืมปืนบอกของผู้ใหญ่วิบ กูยิงโป้งเดียว ตายปนพ่อ อัน ตายปนกว่าปะ หนุกกี่ตาย แต่งานศพเพียงว่าพันพรือ จานล้างไม่ทัน กดล้างกับเครื่องซักผ้าเนียนชาติ มันจริงอะเนี่ย แต่เบลออยู่พันนั้นในกองเขา มึงก็อย่าว่าแต่เพื่อนได้โต มึงมันทำไมแม่มึงเสียใจมึงรู้ไหม ทำไมอะพี่ทอง เอ้า ไอ้โตเคยติดรางครับน้อง พี่โตนี่เคยติดตารางด้วย เคยติดคุกด้วย เคยติดคุก ไซจะได้ติดรางไอ้โตมึง ไซจะได้ติดรางไอ้โตมึง ฮะ ไอ้ไรก็ไอ้แก้ว ว่าไซที่มึงได้ติดราง ติดคดีไรไอ้โตเหมือน กูติดคดีกตัญญู คดีอะไรก็คดีกตัญญู มันพันพรือลาวไอ้โตคดีกตัญญูอัน ฮะ มันพันพรือลาวคดีกตัญญูอันวะ คือพันนี้ไอ้แก้ว กูเล่าให้ฟัง ไซก็กูเล่าให้ฟัง คดีกตัญญู มันพันพรือ คือกูอันอยู่บ้านกับแม่สองคนนะแก้ว อยู่บ้านกับแม่สองคน อยู่บ้านกับแม่สองคน ทีนี้วันนั้นนั้นแม่กูอันแกบอกว่าให้กูอันไปขุดดินหลังบ้านให้แก แกปลูกถั่ว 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 ทีนี้พอแกปลูกถั่ว ทีนี้ก็กูจัดการเลย คนเราใช่ไหมแก้ว คนปักษ์ใต้มันต้องกินน้ำท่อม กินท่อมได้ปะนั้น ต้องกินท่อม ต้องกินท่อม กูพอได้ยินคำนั้นของแม่ เข้าไปในสวนเนี่ย ผมขึ้นไปรูดท่อม พอรูดท่อมเสร็จ ยังกัญชาอยู่ต้นหนึ่ง กูตึกกัญชามาสูบ กัญชา ทีนี้พอทำท่าตึกหลีกัญชาพอดี นายมาถึงว่าหยุดวะ ก็ไม่ใช่จะร้องกันแล้วกันนะ อ๋อ นั่นโอ้ นายวรยุทธ์วะ มาถึงจับกู ไอ้นี่แม่กู ไอ้แก้วแกนั่งอยู่พอดี แม่กูว่า ไอ้โถวะ มึงถูกจับเสร็จแล้ว แต่ใครขุดดินหลังบ้านให้แม่วะ แม่มึงว่า เออ แม่กูว่า ใครขุดดินหลังบ้านให้แม่วะ แม่ปลูกถั่ววะ ทีนี้แม่มึงว่าทำพรือ แม่กูไม่ได้ทำพรือ ร้องไห้ โอ้ นี่กูไปโรงพัก นายพาขัง นายพาขังโรงพัก นายพาขังมาที่โรงพัก พอนายพาขังมาที่โรงพัก ก็ทีนี้กูไม่ได้ทำพรือ กูคิดคำของแม่นั่นแหละแก้ว คิดคำของแม่ เออ คิดคำของแม่ ว่าลูกโถ เออ ไหนๆ แล้วก็มึงช่วยขุดดินให้แม่กัน ทีนี้มึงรู้แล้วว่ากูลูกกตัญญูแห่งชาติ ปะ ลูกกตัญญูแห่งชาติ เออ วันแม่วันไรเนี่ยกูลูกกตัญญู มึงทำพรือ กูขอจดหมาย ดาษกับปากกานายฉบับหนึ่ง มึงทำพรือ เขียนจดหมายไปให้แม่ เขียนจดหมายให้แม่ เขียนจดหมายไปให้แม่ มึงเขียนว่าพรือ กูเขียนว่า กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพ ดินหลังบ้านจำนวน 2 ไร่ แม่อย่าขุดขึ้นมานะ เพราะผมเองนายโถได้ฝังยาบ้าไว้ตรงนั้นแล้ว 8,000 เหลือเม็ด ถ้าแม่ขุดดินหลังบ้าน 2 ไร่นั้น นายรู้แม่นว่ายาบ้าที่ฝังอยู่หลังบ้าน นายต้องจับผมแม่น แม่อย่าขุดขึ้นมา แล้วกูพับใส่เป๋า พับเสร็จกูส่งให้นาย ส่งให้นาย ส่งให้นาย พอส่งให้นายทีนี้ก็มึงดูแล้วไอ้แก้วว่านายก่อนที่เขาจะส่งไปให้แม่กูก็ต้องฉีกอ่านแลก่อน ก็ต้องฉีกผนึกอ่านแลก่อน ฉีกอ่านแลก่อน ทีนี้ก็ฉีกอ่านแลแก้ว พอก็เห็นว่ากูเขียนว่ากูฝังยาบ้าไว้หลังบ้าน 8,000 เหลือเม็ด มึงว่าแป๊บเดียวไอ้แก้วก็หวอกันทั้งเสโรงพัก ทำไมได้ไปขุดดินหลังบ้านแม่กู แล้วพบไหมยาบ้า พบไหมโถยาบ้า ไม่ ไม่ใช่พบ เห็นมึงเขียนว่ายาบ้าฝังไว้หลังบ้าน 8,000 เหลือเม็ด ไม่ กูเขียนออกนายนะแก้ว อ๋อ แล้วมึงเขียนออกนายแล้วมึงได้ไหร แล้วมึงได้ไหรไอ้โถ กูไม่ได้ไหรเลยแก้ว แต่ว่านายไปขุดแล้ว แล้วมึงได้ไหร กูไม่ได้ไหร แต่แม่กูได้ปลูกถั่ว แม่ได้ปลูกถั่ว เออ แม่ได้ปลูกถั่ว แล้วส่วนมึงไอ้โถ กูติดรางต่ออีก 2 ปี คดีอะไรอะพี่โถ คดีไหรไอ้โถ คดีออกนายแหละเด่น คดีออกนาย เออ คดีออกนาย ว่าหนุกอีตายเลยกว่าบ้าแหละก่อน มันหนุกจริงอะ ทั้งไอ้โถ ทั้งไอ้ทองกว่าป้า เออ ทำอะไรให้พอสบายใจหน่อยครับพี่ทองครับ ทำให้พอบายใจ ใช่ครับพี่ ทำอะไรดี เออ เล่นไพ่กัน เล่นไพ่แต่ว่าไงบายใจไอ้แก้ว ทำอะไรดีวะให้พอบายใจ เพราะว่าชนวัว ชนวัวพรือเล่า มันว่าบายใจ บายใจกันละกูชนวัวกันนี่ แต่อย่าแพ้นะ ไม่บายใจนะ ถ้าชนะบายใจ ถ้าแพ้หลบมาตรงเต็งแต่วันนี้ ชนะหลบมายิ้มแล้ว อ๋อ นั่น เออ หรอยเนี่ย ไอ้ทองก็ชนวัวกัน เอ้ย ปันก่อนกูทิ้งแล้ว ชนวัวทิ้งแล้ว พาวัวไปชนไม้นี่ ขี่รถชนวัวนี่ อ๋อ หนุกกันในปีนี้กว่าป้า ทำอะไรดีครับพี่ทอง ร้องเพลงเนาะ ร้องเพลงให้พอบายใจ คืนนี้ไหนๆ เรามาแล้วก็ร้องเพลงนะสักเพลง โดยเฉพาะปีนี้ชอบศิลปินอยู่คนหนึ่งเป็นนักร้องชาวใต้ ใครอะพี่ทอง เอกชัย ศรีแล้วก็วิชัย อ๋อ มึงนี่ชอบเอกชัย ชัดเจน กูชอบเอกชัย ศรีวิชัย แล้วมึงรู้ไหม แกมึงรู้ไหมว่ากูนี่ใคร ใคร มึงใครไอ้ทอง กูนี่เอกทอง ศรีวิทอง ปะ อ๋อ มึงนี่เอกทอง ศรีวิทอง ฮะ